สืบไปสืบมาจนจนไปค้นเจอเฟซหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นเด็กเป็นเป็นเป็นเด็กอะค่ะใช้รูปเอ่อใช้นามสกุลเดียวกับเขาอีกแล้ว
โอ
ใช่ไหมคะ
้
ทีนี้พอหนูเข้าไปดูพี่อ้อยพี่ฉอดหนูไม่รู้จะตกใจเรื่องไหนก่อนเลยค่ะปรากฏว่าเขามีอีกครอบครัวหนึ่งค่ะพี่
<chuckles> ของหนูนี่คือแบบบ้าน
ค่ะ
สี่ หรือเปล่าคะ เขาจะมีบ้านหนึ่ง
ค่ะ
บ้านสอง
ค่ะค่ะ
บ้าน สาม แล้วมีหนูเป็นบ้าน สี่
ถ้าเรียงลำดับแล้วอ่ะคือหนูเป็นบ้านที่สี่โดยที่หนูไม่รู้ตัวเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อืม
Club Friday.
คู่ชีวิตคิดทรยศ
คือคือเหมือนกับว่าหนูกับสามีอะค่ะก็คบหากันมาได้สักประมาณสองปีกว่าๆนะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมีความสุขมาตลอดเลยนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยทีเนี้ยอ่าที่ผ่านมาหนูอะก็คือเคยแอบดูโทรศัพท์ครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นว่าเขาว่ามีการแชทไลน์คุยกับสาวๆเนี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็จะบังคับทุกครั้งที่หนูจับได้นะคะหนูจะขอให้เขาเนี่ยโทรโทรไปไลน์ผู้หญิงเพื่อที่จะแจ้งให้ทราบว่าเขาว่ามีภรรยาอยู่แล้วซึ่งหนูจับได้ประมาณสองครั้งแล้วเขาก็โทรกลับไปให้หนูพูดคุยกับผู้หญิงทุกครั้งแล้วทุกครั้งก็คือจบไม่คุยต่อแล้วก็บล็อกจนมาหนูคบกับเขาไปอะนะคะได้สักประมาณหนึ่งปีใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทีเนี้ยหนูอะก็เริ่มสังเกตว่าทำไมเขาไม่พาหนูไปบ้านสักทีเพราะเขาสัญญาว่าจะพาหนูไปบ้านอะหลายครั้งมากแล้วเขาก็เลื่อนตลอด
อืม
นะคะแล้วก็พยายามแบบว่าเออแบบบอกหนูว่าเออที่บ้านยังไม่พร้อมไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เริ่มเอะใจทีนี้พอหนูเริ่มเอะใจใช่ไหมคะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
หนูอ่ะก็เลยเอาชื่อเอานามสกุลเขาอะค่ะไป search หาใน Facebook ตอนนั้นหนูเริ่มเอะใจแล้วหนูก็ไปเจอผู้ชายกับผู้หญิงสองคนอะนะคะที่ใช้นามสกุลเดียวกับเขาใน Facebook ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูก็เลยกดเข้าไปดูผลปรากฏว่าหนูไปเจอเอ่อสอง Facebook เนี้ยเป็นลูกชายกับภรรยาของเขา
อ้าว
ซึ่งใช่คืออันนี้คือช็อตแรกเลยนะคะพี่อ้อยคือเหมือนกับว่าพอหนูไปเจอปุ๊บหนูก็ยังเงียบอยู่ยังไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยมาถามเขาเรื่องแบบครอบครัวเก่าเหมือนเขาก็จะพูดว่าเขาอะเลิกกันไปแล้วแต่ว่าแบบว่าเออแบบมีส่งเสียให้ลูกหนูก็เลยเข้าใจว่าสงสัยครอบครัวเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเพราะที่ผ่านมาคือเขาก็มาอยู่กับหนูอะนะคะ
อืม
ทีเนี้ยหนูก็เลยเห็นแก่ความดีของเขาอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดหนูก็เลยเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับเพื่อไม่บอกให้เขารู้ว่าหนูอะรู้แล้วแล้วหนูก็ทำเป็นเฉยมาตลอดอีกประมาณปีหนึ่งอะนะคะพี่อ้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเอ่อพอวันหนึ่งอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดหนูก็คือเหมือนหนูพอจับได้หนูก็เป็นคนระแวงมาตลอดเลยค่ะ
อืม
หนูก็เลยเหมือนแอบดูโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งแต่หนูไม่ได้ดูบ่อยมันเป็นจังหวะที่หนูแอบดูอีกครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ยหนูเห็นมันมีไลน์ผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
หนูก็เลยเอะใจพอเขาออกมาจากห้องน้ำหนูก็เลยหลอกถามลักไก่เขาหนูเห็นว่าสามีหนูเขามีปฏิกิริยาที่ผิดปกติอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดหนูก็เลยเหมือนพูดว่าหนูเห็นข้อความหมดแล้วพูดลักไก่อะค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยหนูก็เลย แบบพูดไปหนักๆเข้าเขาก็เลยสารภาพขึ้นมาว่า
อ้าว
ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นบ้านที่สองของพี่ทีนี้หนูก็เลยพูดออกมาเลยว่าหนูรู้แล้วนะว่าพี่อ่ะมีภรรยากับลูกอ่ะอีกบ้านหนึ่งแต่หนูอนุโลมมาตลอดเลยแต่อันนี้คืออะไรเขาก็เลยสารภาพพอทีนี้หนูไม่พอใจหนักๆเข้านะคะพี่อ้อยพี่ฉอด
อีกบ้านหนึ่ง
ค่ะ
หนูก็เลยโวยวายพอหนูโวยวายเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนทำอะไรไม่ถูกหนูก็เลยบอกว่าหนูต้องการที่จะโทรหาผู้หญิงคนนี้เพราะว่าหนูต้องการที่จะรู้ว่าเออเรื่องราวมันเป็นมายังไงเขาก็เป็นคนยอมให้หนูโทรนะคะพี่อ้อยพี่ฉอด
อืม
อืม
ซึ่งพอเขาให้หนูโทรใช่ไหมคะหนูก็มั่นใจว่าน่าจะไม่มีอะไรเหมือนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ยอมยอมเป็นคนเอาโทรศัพท์เขาโทรกลับไปหาผู้หญิงคนนี้ให้หนู
อืม
พอโทรกลับไปปุ๊บกลายเป็นว่าหนูช็อกไปเลยค่ะพี่เขาอยู่กินกันมาสิบห้าสิบหกปีแล้วอะค่ะ
โอ้
โดยโดยโดยที่หนูไม่รู้เรื่องเลยพอหนูรู้ความจริงว่าบ้านอันเนี้ยเป็นบ้านที่สองอีกใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
คือหนูหนูก็ตกใจพอเช้ามาเนี่ยหนูมีการคุยเรื่องการที่หนูอะตรวจครรภ์ใช่ไหมคะเพราะว่าหนูอะเห็นว่าประจำเดือนหนูอะมันไม่มาประมาณสองเดือนแล้วอะค่ะพี่อ้อย
ค่ะ ๆ
ทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าตอนเนี้ยมันมันเกิดเรื่องทะเลาะกันอยู่พอดีอะค่ะเขาก็เลยให้หนูอะไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจใช่ไหมคะสองครั้งหนูก็ตรวจสองครั้งเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อืม
ค่ะ
มันขึ้นเป็นขีดจางๆบางๆอะนะคะสองขีดค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดทีเนี้ยหนูก็ตกใจหนูก็คิดว่าเฮ้ยหนูอะต้องต้องต้องท้องแน่ๆเลยเพราะประจำเดือนหนูมันขาดใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีเนี้ยหนูหนูช็อกหนักอีกต่อหนึ่งพี่อ้อยพี่ฉอดเขาอะ
เพราะว่า
อืม
ให้หนูเอาลูกออก
อ้าว
หนูตกใจหนูบอกว่าหนูไม่อยากเอาออกเขาก็เหมือนพยายามแบบเออหวาดล้อมหนูให้หนูเอาออกใช่ไหมคะให้หนูเอาออก
อืม
อืม
แล้วทีทีเนี้ยหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูหนูก็เริ่มสับสนเพราะหนูเห็นว่าตอนเนี้ยมันมันเกิดเรื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็พยายามแบบว่าเออหวาดล้อมหนูแล้วเอาเรื่องของว่าผู้หญิงที่หนูจับได้อะค่ะมามาโกหกมาขู่หนูหาว่าผู้หญิงคนเนี้ยมีแบบมีเส้นมีสายมีนั่นมีนี่มีหน้าที่การงานมีฐานะดีคือแบบจะมาตามสะกดรอยตามหนูจะมาอะไรหนูอะคือทำทุกอย่างให้หนูหวาดระแวงหมดเลยนะคะพี่อ้อย
อืม แต่เขาก็บ้านะ
แล้วทีเนี้ย
คือเหมือนกับว่า "เฮ้ย เธอเธอไม่กลัวเหรอ
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาดุนะ"
อืม
เดี๋ยวนะต้นเรื่องเนี้ยคือผู้ชายค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นอีกแค่วันเดียวนะคะหนูกับเพื่อนก็คือสืบกันนะคะสืบสืบสืบไปสืบมาจนจนไปค้นเจอเฟซหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นเด็กเป็นเป็นเป็นเด็กอะค่ะใช้รูปเอ่อใช้นามสกุลเดียวกับเขาอีกแล้ว
โอ
ใช่ไหมคะ
้
ทีนี้พอหนูเข้าไปดูพี่อ้อยพี่ฉอดหนูไม่รู้จะตกใจเรื่องไหนก่อนเลยค่ะปรากฏว่าเขามีอีกครอบครัวหนึ่งค่ะพี่ที่มีที่มีภรรยาอายุสี่สิบห้าแล้วก็มีลูกสาวด้วยกันอีกคนนึงอะค่ะ
<chuckles> อา โอ้โฮ
วันนั้นอะเป็นค่ะเป็นเป็นเหมือนแบบ
ลูกสาว แสดงว่าเขามี ของหนูนี่คือแบบบ้าน
ค่ะ
สี่ หรือเปล่าคะ เขาจะมีบ้านหนึ่ง
ค่ะ
บ้านสอง
ค่ะค่ะ
บ้าน สาม แล้วมีหนูเป็นบ้าน สี่
ถ้าเรียงลำดับแล้วอ่ะคือหนูเป็นบ้านที่สี่โดยที่หนูไม่รู้ตัวเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อื
แล้วคือหนูหนูหนูตกใจมากหนูเข้าไปดูใน
ม
Facebook ของภรรยาบ้านที่สามเขาอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเหมือนกับว่าเขาว่าคบหากันมาได้สักสิบปีเพราะเขาแต่งงานกันมาสิบปี
ค่ะ
เหมือนจะไล่เลี่ยกับลูกอายุของลูกสาวเขาหนูคิดว่าเขาน่าจะเอ่อทำภรรยาที่สามเนี่ยท้องแล้วก็ไปตบแต่งกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้นะ สิ่งที่ดีที่สุดคือหนูเอาตัวเองออกจากตรงนั้นเถอะ
ค่ะ
แล้วทุกอย่างให้เป็นไปตามกรรมใครกรรมมันจริงๆนะ พี่มีความรู้สึกว่าตอนที่เราไปอยู่เราก็ทุกข์ทรมานใจ
ค่ะ
เอาความรักลงไปเล่น ต้นทุนหัวใจของเราสูงนะคะ
ค่ะ
ทำไมเอาไปเล่นกับคนไม่คู่ควรขนาดนี้
ค่ะ
พอดีพี่กำลังจะบอกว่า ถ้าเกิดเขายังเป็นคนที่ทรยศคนนั้นทรยศคนนี้ พี่กลัวว่าเขาจะไม่ได้ตายจากโรคภัยไข้เจ็บนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
น้องรู้ไหมว่าวันนี้แต่ละคนมันโหมีวิธีการในการที่จะ
<chuckles> ใช่
แสดงอาการโกรธออกมาได้หลายรูปแบบ
<chuckles>
ค่ะ
หนูควรจะต้องออกจากชีวิตของเขาให้เร็วที่สุด
อืม สิ่งที่ดีที่สุด ก็คือเดินออกมาให้ไวที่สุดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะ
นะ
อย่าไปแบบคิดอะไรวุ่นวายอยู่
หนู
เพราะว่าไม่มีเว ไม่มีประโยชน์อะไร เสียเวลา
เสียเวลาใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆนะ
เอาหัวใจดีๆของเราคืนมานะ
จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
คู่ชีวิตคิดทรยศ